อยากช่วยค่ากะปิน้ำปลา nidcha อย่ากดข้ามโฆษณา 30 วินาทีนะคะ
ราชาหลานหลิง ราชานักแสดง ตอนที่ 55 กองถ่าย หานตาน ยินชวน ยินดีต้อนรับกลับมากองถ่ายอีกครั้งนะ สวัสดีครับผู้กำกับ <laughs> ไกลออกไป นี่นาย นี่เธออีกแล้วเหรอ ศัตรูจ้องหน้ากัน ด้วยในตา แดงเถือก นี่เธอตามพวกเขามามีจุดประสงค์อะไรกันแน่นะ นี่ ฉันมีจุดประสงค์อะไร นายนั่นแหละ บอกมานะว่าที่ตามมาเนี่ยเพราะชอบเทพธิดาของฉันใช่ไหมล่ะ เทพธิดาของเธอ ชูเหยียนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันมาตามเกาหยินชวนต่างหากแล้ว งั้นเหรอ ใช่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  ที่แท้นายก็มีงานอดิเรกแบบนี้นี่เอง งั้นเรามาคุยกันหน่อยไหม ในเมื่อเทพธิดา ก็อยู่กับเป้าหมายของนายพอดีนะ พวกเรามาช่วยกันระวังหลังให้กันและกันเป็นไง เออ ไม่กล้าถามแล้ว ไม่กล้าปฏิเสธด้วยอะในป่า เอาล่ะ เตรียมตัวถ่ายได้ ยินดีต้อนรับสู่รายการ XX ข้างหน้าเราคือไอดอลหน้าใหม่ไฟแรงของเรา คุณเกาหยินชวน และผู้ช่วยส่วนตัวของเขา สุสานหลานหลิงนี้ว่ากันว่า ราชาหลานหลิงสร้างให้สนมผู้เป็นที่รักของเขา ที่ฝังร่างของคนมากมายนับพันปี ทักทายผู้ชมของเรากันหน่อยครับหยินชวน ฮะไฮสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ผมเกาหยินชวนนะครับ อย่าบอกนะว่าไม่ทันไรก็จะมีเหตุเกิดขึ้นแล้ว ระวังนะ เอ้ย ถ้านายกล้าขยับหัวแล้วก็ ฉันจะ เมื่อกี้บนเครื่องบินฉันแค่ใช้แรงแค่ 40% เองนะ ถ้านายกล้าขยับแล้วก็ ฉันจะเตะนายให้กระเด็นเลยคอยดู ช่วยด้วย ท่านเกาหยินชวนครับ ช่วยผมด้วย ราชาหลานหลิง ราชานักแสดงตอนที่ 56ถูกจับได้ซะแล้ว ไม่นึกเลยว่าอยู่ๆจะเจอแขกรับเชิญ เข้าซะแล้วครับ ผมมีรางว่าการถ่ายทำครั้งนี้จะมีสีสันมากขึ้นแน่นอนครับ ซูเปอร์สตาร์หน้าใหม่คุณโมโม โมโม ทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับ สวัสดีค่ะ ดีใจที่ได้มาร่วมรายการนะคะ รอยยิ้มแห่งความอึดอัด เธอไม่ได้ ไม่กล้าแม้แต่จะปิปาก เอาละครับ ไปผจญภัยกันเถอะครับ ในป่าลึก ข้างหน้าเป็นจุดเล่นเกมของเรานะครับ จะสามารถผ่านด่านนี้ได้ หากว่าเก็บของที่ถูกวางเอาไว้ได้นะครับ ทางเข้าสุสาน ยินชวน เกิดอะไรขึ้นน่ะ อ้าแผ่นดินไหว หายไปไหนกันหมดเนี่ย ในสุสาน ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย เอฟเฟกต์เหรอ ไม่มีทาง กองถ่ายจะไปมีงบมาจากไหนกัน ยินชวนนายอยู่ไหนอะ น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย นี่คุณเป็นใครอะ
หูเรื่องน่าลุ้นมากเลย รอติดตามพรุ่งนี้นะคะ จะมาลงเรื่องนี้อีกค่ะ